สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BLJourney Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารู้จักกับเครื่องทำกาแฟ ซึ่งทุกคนนะคะสามารถเป็นบาริสต้าได้ที่บ้านเลย แล้วมันเหมาะกับช่วงเวลานี้มากๆ เพราะว่าเป็นเวลาที่ทุกคนอ่ะกำลังแบบกักตัวกันอยู่ใช่ไหมคะสำหรับโควิดระลอกใหม่ ไม่ใช่ระลอก2นะสำหรับเครื่องนี้นะคะก็เป็นยี่ห้อ Kokoro นะคะ รุ่น Hipresso นะคะ สามารถทำเมนูกาแฟได้ถึง 19 เมนูด้วยกัน มาดูใกล้ๆว่ามีอะไรบ้าง นี่มี espresso lungo americano คาปูชิโน่ เอ๊ะแล้วขยับไปข้างๆยังไงนะ <laughs> นี่ แล้วก็มีเมนูต่างๆ นี่เห็นไหมทำนมอุ่นได้ อันนี้เป็นเมนูที่
เด็กๆชอบ
เด็กๆชอบมากๆ แล้วก็ตีฟองนม milk foam ได้ด้วย หรือว่าทำน้ำร้อนอะไรอย่างเงี้ยได้มีทั้งหมด 19 เมนูด้วยกัน วิธีการใช้งานมันง่ายมากๆ มันเหมาะสำหรับเรามากๆ อ่ะ กลับมาที่นี่ เดี๋ยวจะทำ espresso ให้ดูก่อนว่ามันง่ายแค่ไหน ตัวเครื่องนะคะ อันนี้ไม่เกะกะ เล็กมากๆ แล้วก็สามารถที่จะดึงได้ อันนี้ดูตาม ขนาดความสูงของแก้วได้ ตรงหัวตรงเนี้ย แล้วก็ทุกส่วนอ่ะสามารถแกะออกมาล้างได้ ส่วนที่มันแบบเกี่ยวข้องกับน้ำหรือนมอะไรเงี้ย ก็คือสามารถแกะออกมาล้างได้ เดี๋ยวจะกดให้ดู คือเครื่องเนี้ยเขาจะมีการตั้งค่าไว้อยู่แล้วจากทางบริษัทเอง ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเราอยากที่จะแบบปรับเปลี่ยนสูตรให้เป็นสูตรของเราเองเนี่ยก็สามารถทำได้ด้วย เดี๋ยวค่อยทำให้ดู ตอนนี้เรามาดูค่าแบบมาตรฐานจากทางบริษัทก่อนนะคะ espresso นะ แค่กดจึ๊ก เฮ้ยหอมมาก
อืม นี่หนึ่งช็อต
เสร็จแล้ว espresso 1ช็อต
ร้อนไหม
นี่นะคะ ร้อนสิ <laughs> ร้อนสิ แต่อดทนไว้ โอเค นี่นะคะ espresso เสร็จแล้ว มีอะไรจะให้ดู อันนี้คือสิ่งที่เรียกว่า crema นะคะ ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าเครื่องไม่ดีจริงเนี่ย ฟองมันจะไม่ละเอียดขนาดนี้ ดูใกล้ๆ เห็นไหม โอเค ต่อไปนะคะ เราจะพามาทำเมนูที่ตอนนี้กำลังฮิตมากก็คือ americano ยูสุนะคะ มาดูส่วนผสมง่ายๆเลยก็คือจะต้องมีน้ำแข็งนะคะ มีอันนี้เป็นน้ำส้มยูสุนะคะ ซึ่งหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป แล้วก็มีโซดา แล้วก็ที่สำคัญจะต้องมี espresso นั่นเอง เดี๋ยวดูวิธีทำมันง่ายมาก อันนี้คือให้ใส่ส้มยูสุนะคะ เข้าไป1ออน แล้วก็ใส่โซดาเข้าไปนิดนึง
ตามชอบเลยนะ
ไม่ได้ตามชอบต้องตามขนาดของแก้วนะคะ เสร็จละเราก็เอาเข้าเครื่องนะคะ เราก็กด espresso โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยน่ากินมากๆเลย แล้วก็อ่ะ ก่อนที่เราจะชิมเราก็คนก่อน ไม่ชอบให้มันแบบเข้ากันมาก เลิศอ่ะ
ชิมดูชิมชิมชิม
หอมมาก กินได้เนาะ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบมันเข้มไง
ได้
ดีดีดีมาก อร่อยมาก โอเค เมนูถัดไปนะคะ จะเป็นเมนูที่มีนมมาเป็นส่วนประกอบบ้าง ก็เป็นเมนูคาปูชิโน่ละกันนะคะ อันนี้คือแก้ว วางตรงนี้ แล้วก็ขยับอันนี้ลงมา แล้วเราก็เอาท่อเนี้ยจุ่มเข้าไปในนมนะคะ อันนี้คือแบบใช้ง่ายมาก ไม่ต้องแบบเทนมใส่เข้าไปในเครื่องให้มันแบบวุ่นวาย แล้วก็กดปุ่มคาปูชิโน่ สวยงามมาก โอ้โห คือแบบพอดีกับไซส์แก้ว บอกแล้วคือเราสามารถที่จะแบบปรับมันให้แบบเป็นไปตามขนาดของแก้วของที่บ้านได้ แล้วหลังจากที่เราทำเมนูนมเสร็จแล้ว เขาก็จะถามว่าเราต้องการที่จะล้างไอตัวหลอดนี้หรือเปล่า เราจะล้างนะคะ เราก็ ง่ายมากๆ ดึงสายเนี้ยออกมาจากนม แล้วก็วางไว้ตรงนี้ หลังจากนั้นก็กด เขาก็จะทำการล้างเครื่องให้โดยอัตโนมัติ ซึ่งสมมุติถ้าเกิดเราทำที่บ้านอ่ะ อาจจะแบบ ไม่ต้องล้างทุกครั้งหลังชงก็ได้
ซูมดูจะชัด
โอเค นี่คือล้างเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะลองทำเมนู latte ให้ดูกันนะคะ ง่ายๆเหมือนเดิมก็คือแค่กด ขยับเข้าไป ไปเล็ก โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อย่างเมื่อกี้นะคะ ที่บอกว่าถ้าเกิดมีเมนูไหนที่มีนมเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย เขาก็จะถามทุกครั้งเลยว่าเราต้องการที่จะคลีนตัวท่อนี้ไหม ตอนนี้เราก็ยังไม่คลีนก็กดนี้ไปก่อน ก็หน้าจอก็จะกลับมาสู่หน้าจอแบบเดิม standby เหมือนเดิมนะคะ เนี่ย หอมมากอ่ะ
ดูความละเอียด
ใช่ ตัว
ของนม
ฟองอ่ะค่อนข้างละเอียดเลย เดี๋ยวเรามาลองทำเมนูยอดฮิตกันบ้างนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ถ้าเกิดสมมติไปร้านนางเงือกน้อยเนี่ย เราจะแบบเป็นเมนูเดียวที่สั่งก็คือ caramel machiato นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวคาราเมลเนี่ยหาซื้อได้ไม่ยากเลย หาซื้อได้ที่ร้านเขานั่นแหละ หรือว่าตามห้างธรรมดาก็มีนะคะ ก็ปริมาณนี้ ใส่ลงไปในแก้วนะคะ ที่มีน้ำแข็งไว้อยู่แล้ว แล้วก็กดที่ปุ่ม latte machiato สวยมากอะ ดูดิ เมนูถัดไปนะคะ จะเป็นเมนูยอดฮิตสำหรับช่วงนี้เหมือนกันก็คือ Dirty Coffee นะคะ วิธีการทำก็ง่ายเช่นกัน ก็คือเราจะเอานมเนี่ยไปนมทั้งแก้วเนี่ยเทใส่แก้ว แล้วก็ไปแช่ไว้ที่ช่องฟรีซนะคะ ให้มันเย็นจัดๆ เสร็จแล้วก็กด espresso ลงไป สวยมาก นี่เวลา เห็นปะ ดู ที่แบบ ลายของเขาลายสวยมาก โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะ Dirty Coffee ต่อมานะคะจะเป็นเมนูที่เด็กๆบ้านนี้ชอบกันมากๆ เวลาที่เราแบบไปกินบุฟเฟ่ต์นะคะ เด็กๆก็จะแบบชอบสั่งเมนูนี้มาประจำนั่นก็คือเมนูนมร้อนนั่นเองนะคะ ซึ่งเมนูนี้จะให้เจ๊เบลล่าเป็นคนทำอ่ะเจ๊ลองทำง่ายไหมคะ โอเค ก็คือเลือกที่ฟังก์ชัน warm milk นะคะ
มีควันด้วย
ใช่ ก็มันร้อนไง ต้องให้เวลาแบบเครื่องเขาทำความร้อนก่อน โอเคเจ๊ลองชิมดูนะคะถือระวังร้อนด้วย เป็นไงบ้าง หยุดก่อนบอกก่อนว่าเป็นยังไงบ้างอร่อยไหม
อร่อย
อร่อยเนาะโอเคเอาไปชิมได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำเมนูที่เด็กๆหลายๆบ้านต้องชอบกันแน่ๆนั่นก็คือเมนูนมชมพูนั่นเองนะคะวิธีการทำก็ง่ายมากเลยก็คือเราชงนมชมพูให้เรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็เอาท่อนมใส่เข้าไปในนี้ เตรียมถ้วยใส่น้ำแข็งให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็กด ที่มิลค์โฟมนะคะ แล้วก็รอค่ะ
อยากกินอันนี้
ได้เลยเดี๋ยวให้กินแล้วแป๊บนึงนะคะ โอเคเรียบร้อยแล้วลัลลาเบลมาลองชิมดูนะคะ
เย้
อ่ะ ได้ไหมคะถือ เป็นไงบ้าง
อร่อย
อะไรนะพูดดังๆสิ
อร่อย
ขอแบ่งได้ไหม
อะไรขอชิมหน่อยสิขอชิมหน่อย
ขอบิงบ้างดิ
ขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย เดี๋ยวมาดูเมนู milk foam กันบ้างนะคะซึ่งเราจะโชว์ให้เห็นเลยว่าแบบนมขาวๆเนียนๆเนี่ยมันเป็นยังไงเหมือนเดิมนะคะคือเอานมใส่ขวดแล้วก็ จุ่มสายนมลงไป ดึงท่อนี้ลงมาหน่อยหนึ่งมันจะได้ไม่กระเด็นเนาะแล้วก็กดที่เมนู milk foam นะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนู milk foam เดี๋ยวมาดูกันใกล้ๆ เห็นไหม ฟองนมแบบละเอียดมาก ต้องชิมไหม
ลองดูลองดู
ชิมให้ดู ชิมให้ดูเราเคยชิมแล้ว
ว่ามันละมุนแค่ไหน
เลิศ นุ่มจริง อร่อยจริง โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูที่พลิกแพลงกันบ้างนะคะ หลายๆคนก็คงจะรู้จัก yuzu americano แล้วใช่ไหม คราวนี้เราจะมาลองใช้ตัวนี้เลย Woody C Lock นะคะ มีวิตามินซี 200% ด้วยกัน แล้วก็ผ่านการทดสอบแล้วว่ามีวิตามินซีครบอยู่ในขวดนี้เลยนะคะ วิธีการทำก็คือจะเหมือนกันกับยูสุ แต่ว่าเราใส่ตัวนี้แทน เทลงไปในถ้วยที่มีน้ำแข็งนะคะ แล้วก็กด จึ๊ด espresso โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวคนให้ดู นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมเลยนะ ชิมให้ดูเลย โอเคเลยอะ คือมีความเปรี้ยวนิดๆ แล้วก็มีกลิ่นของกาแฟที่หอมมาก มาที่เมนูยอดฮิตอีกเมนูหนึ่งนะคะ ซึ่งก็คือเมนูโกโก้ร้อน อันนี้คือเราก็จะเอาโกโก้นะคะ มาชงกับนมอุ่นให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ กดที่เมนู milk foam นะคะ คือการที่เราเอาเข้าเครื่องเนี่ย มันจะทำให้เครื่องดื่มเนี่ยดูมี texture มากขึ้น ดูแบบมันอร่อยมากขึ้นนะคะ
มีความละมุน
คือใช่คือเราสามารถแบบเปรียบเทียบได้เลยว่าถ้าเกิดชงปกติกับผ่านเครื่องมาแล้วเนี่ย
ของฟองนม
รสชาติมันต่างกันจริงๆ หอมมาก เรียบร้อยแล้วนะคะต้องดูว่าเครื่อง นี่เมนูโกโก้ร้อนนะคะ คือเห็นไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าเราชง เอ้ย ถ้าเกิดเราผ่านเครื่องเนี่ย มันก็จะแบบมีตัวฟองนมด้วย แต่ถ้าเกิดเราไม่ผ่านเครื่องมันก็จะดูแบบ แบนๆนะเนาะ แบบดูไม่มีอะไรเลย หอมด้วยค่ะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรีวิวของ BLJourney Channel นะคะ สำหรับเครื่องชงกาแฟนะคะ Kokoro นะคะ รุ่น Hipresso เป็นเครื่องที่แบบสะดวกมากๆ สามารถทำได้แค่ปลายนิ้ว ใครๆก็สามารถเป็นบาริสต้าได้ มาม่าเล้งก็เป็นได้ ป้าแบงก็เป็นได้ แล้วก็เด็กๆก็สามารถชงกาแฟให้ป๊าป๊าทานได้ หรือว่าจะมาทำเมนูที่ตัวเองชื่นชอบได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย